สวัสดีครับพี่น้องเล่ family ครับผม วันนี้เล่ก็มาซ้อมบอล ที่สนาม ที่หนึ่งใน สระบุรีครับผม ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่ช่วยดูคลิปให้กับเล่นะครับผม เล่ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรือว่าไม่มีอะไร ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามาดูคลิปของเล่นะครับผม เล่ก็ ไม่มีอะไรครับผมแค่ได้ลงคลิปวันหนึ่งก็ยอดรวม ก็น่าวันละ วันละสิบชั่วโมงก็น่าจะพอครับผมปีหนึ่งเล่ก็คงจะจบ คิดดูแล้วหลังน่าจะหนาวหน้าคงจะจบครับผม หนาวหน้าคงจะจบแน่นอนครับผม ก็คิดไว้แล้วก็วันละสิบชั่วโมงก็ปีหนึ่งนี่คงจะจบครับหนาวหน้าครับผมคงจะจบครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิปมาเป็นกำลังใจให้กับเล่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมเพราะเล่ก็ต้อง ทำแต่คลิปลงอย่างเดียวครับผมขอแค่สิบชั่วโมง ก็พอครับผมปีหนึ่งก็ หนาวหน้าก็คงจะจบครับผมขอบคุณที่มาช่วยดูคลิปให้กับเล่นะครับผม เล่ต้องขอบคุณจากใจจริงที่ เป็นกำลังใจให้กับเล่ครับที่เข้ามาดูคลิปให้กับเล่ครับผม เล่ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่มาชมคลิปให้กับเล่นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้กับเล่เสมอมานะครับผมเล่ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ ช่วยเล่มาตลอดครับผม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่มีให้กับเล่นะครับผม เล่ก็ น่าจะหนาวหน้าเล่คงจะจบครับผมช่องของเล่ วันหนึ่งได้ยอดวันละสิบชั่วโมงเล่ก็ดีใจแล้วครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเล่ family นะครับผมขอบคุณครับผม